สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปชมบ้านของคุณยายมณีวัยคุณานะคะ หรือว่ายายเล็กนั่นเองวัย 61 ปี โดยบ้านของคุณยายเนี่ยจะเป็นทาวน์โฮม2ชั้นนะคะ ในบ้านเนี่ยคุณยายก็จะอยู่กับคุณตา2คนค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปถามคุณยายกันว่ากิจวัตรประจำวันของคุณยายเนี่ยคืออะไร
อันดับแรกคือตื่นมาก็ ทานกาแฟ อาบน้ำ แล้วก็ซักผ้าแล้วก็เย็บผ้า ค่ะ
ซึ่งคุณยายเล็กนะคะ เปิดร้านรับตัดเสื้อสตรีทำให้ส่วนใหญ่เนี่ยคุณยายจะอยู่แต่หน้าเครื่องจักร ส่วนงานอดิเรกเนี่ยก็จะเป็นทำกับข้าว ฟังเพลง แล้วก็ดูทีวีปลูกต้นไม้ค่ะ มาเริ่มกันที่ภายนอกของบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของที่จอดรถที่อยู่บริเวณด้านข้างบ้าน ถัดมานะคะเป็นทางเข้าหลักของบ้านนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าจะเป็นทางลาดขนาด 16 องศานะคะ ซึ่งทางเนี่ยมันไม่ได้เรียบเหมาะสำหรับผู้สูงอายุ ส่วนประตูนะคะเป็นประตูบานพับ 4 บาน บานละ 90 เซนนั่นเองค่ะ ถัดเข้ามานะคะก็จะเป็นโถงบริเวณหน้าบ้านนะคะ ในบริเวณนี้เนี่ยคุณยายก็จะเอาไว้ใช้รีดผ้าซักผ้า เก็บอุปกรณ์ซักผ้านะคะ หรือว่าตากผ้าขายเสื้อผ้าแล้วก็เก็บจักรยานหรือว่ารองเท้านั่นเองค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะ คุณยายเนี่ยต้องการปรับปรุงที่จะเป็นลานรับตัดเสื้อสตรีนั่นเองค่ะ
อยากได้โปร่งๆแล้วประตูเนี่ย เป็นประตูกระจกบานเลื่อนแล้วก็มีเหล็กดัดอีกชั้นหนึ่ง
อันนี้จะเป็นทางเข้าถัดมานะคะ บานประตู 90 เซน ภายในบ้านนะคะ เมื่อเข้ามาเนี่ยทางขวาก็จะเป็นเก้าอี้โซฟาไม้นะคะ แล้วก็จะมีพวกตู้เก็บของ ตู้เครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า แล้วก็พวกราวแขวนเสื้อผ้าที่คุณยายเนี่ยตัดเย็บ ตู้เย็นนะคะ แล้วก็ถัดมาเนี่ยจะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ แล้วก็เครื่องจักรของคุณยายนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางสัญจรที่จะเดินไปเข้าห้องน้ำหรือว่าไปครัวนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าคุณยายเนี่ยตั้งตู้เย็นไว้ทางด้านนี้นะคะทำให้ ทางสัญจรนะคะ เหลืออยู่ที่ประมาณ 80 เซน ต่อมานะคะเป็นประตูทางเข้าครัวนะคะ กว้าง 80 เซน เมื่อตรงเข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับซิงค์ล้างจาน ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเตาทำกับข้าว ส่วนทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นพวกตู้เก็บจานชามหรือว่าเครื่องปรุงต่างๆ แล้วก็มีโต๊ะสำหรับทานข้าวเล็กๆด้วยค่ะ ต่อมานะคะเป็นห้องน้ำค่ะ ประตูห้องน้ำนะคะ กว้าง 70 เซน ภายในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีอ่างล้างมือ โถชักโครก แล้วก็ส่วนบริเวณอาบน้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะขึ้นไปที่ชั้น 2 บริเวณห้องนอนนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบันไดที่จะขึ้นไปชั้น 2 นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีของนะคะ วางตามบันไดทำให้ขนาดทางสัญจรของบันไดเนี่ยแคบลงค่ะ เมื่อขึ้นมาถึงด้านบนนะคะ ทางด้านขวาสุดเนี่ยจะเป็นห้องน้ำนะคะ ที่มีลักษณะแบบเดียวกับข้างล่างเลย แล้วก็ทางเดินไปห้องน้ำเนี่ยก็จะกว้างประมาณ 1 เมตรค่ะ ต่อมาห้องนอนนะคะ ประตูห้องนอนกว้าง 90 เซนนะคะ โดยภายในห้องเนี่ยคุณตาก็จะนอนกับคุณยายนะคะ เป็นการนอนฟูกที่พื้นค่ะ